อย่างมีคนเมื่อเช้าก็มีนักข่าวถามว่าอาจารย์โอเวอร์ พี อาร์ ไหมเปล่า แต่ว่าเราก็พยายามให้เห็นว่าเราทำงานยังไงว่าประชาชนเป็นเจ้าของภาษีนะได้รู้จะได้เข้าใจการทำงานมากขึ้นนะครับ แต่ว่าถ้ามีความเห็นอะไรก็ติชมมาได้นะครับเรายินดีฟังทุกความเห็นนะแล้วก็จะปรับปรุงตัวให้ดีขึ้นนะครับ
สวัสดีครับอาจารย์ครับ
สวัสดีครับเมื่อเช้าก็ไม่มีเวลาได้คุยนะ
ใช่ครับอาจารย์ครับ
เมื่อเช้าตกใจเลยวะ
เมื่อเช้าเป็นยังไงบ้างครับอาจารย์
คือเรานัดเจ็ดโมงใช่ไหม เราก็มาหกโมงห้าสิบ เราก็รู้มาเรามาเร็วผมว่าโอ้โหตำรวจเขาเป๊ะมากเลย ผมยังไม่ได้ใส่สูทยังไม่ได้ใส่หน้ากากเลย เลยไม่มีโอกาสทักทายพวกเราครับก็ขอโทษทีนะเมื่อเช้าก็
โอเคครับ บกศูนย์สองเป็นไงบ้างครับอาจารย์ครับ
ก็ดีนะก็เป๊ะดีเดี๋ยวเราเคยมาที่นี่นานละช่วงที่เป็นคมนาคมก็ว่าปรับปรุงแต่ว่า ผมจะมีช่องที่ปรับปรุงได้เทคโนโลยีเนี่ยเราเขายังไม่ได้ลงทุนมากเดี๋ยวเราต้องช่วยเขาอ่ะ ก็ดีเป็นการคุยที่ดีแล้วเป็นการความร่วมมือที่ต้องมาทำเรื่องการจราจรครับผมว่าเป็นเรื่องใหญ่และการจราจร ก็ ฝาก สวัสดีแฟนๆทุกคนนะครับแล้วก็นี่แล้วมันแบบเรื่องจราจรเป็นเรื่องที่ทุกคนผมว่าต้องการให้ปรับแก้ไขนะซึ่งเราก็ยินดีแล้วก็น้อมรับคำความเห็นทุกอย่างอย่าไปโมโหเวลาคนอื่นเขาเขาคอมเมนต์เรื่องจราจรนะเพราะว่าจริงแล้วทุกคนอยากจะให้กรุงเทพดีขึ้นนะ มีใครนะคือ คุณ
พี่พี่ไก่
พี่ไก่นะเออพี่ไก่เขาก็หวังดีอ่ะเพราะว่าที่พี่ไก่พูดก็จริงตอนนี้ถามว่าคนนั่งรถเมล์ ผู้หญิงผู้ชายเยอะกันแอบรู้ไหม
น่าจะผู้หญิงนะครับอาจารย์ครับ
ผู้หญิงนั่งรถเมล์เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ผู้ชายนั่งรถเมล์ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์เพราะผู้ชายเนี่ยทนรถติดไม่ไหวก็คือไปขี่มอเตอร์ไซค์แทนแล้ว แต่ผู้หญิงเนี่ยเหมือนกับว่ายังมียังไม่ค่อยสะดวกอะขี่มอเตอร์ไซค์ไปทำงานอะไรเงี้ย ก็สุดท้ายกลายเป็นว่ารถสาธารณะเนี่ยผู้หญิงนั่งเยอะกว่าผู้ชายก็คล้ายๆพี่ไก่แหละไปขี่มอเตอร์ไซค์เพราะว่าจะแก้รถติดก็ขอบคุณพี่ไก่ที่ให้ คำแนะนำนะก็พยายามเดี๋ยวลุยเต็มที่ครับก็เห็นด้วยว่าปัญหาจราจรเป็นเรื่องใหญ่แล้วก็ผมว่าทุกคนก็พยายามแก้ก็ก็ขอบคุณนะฮะแล้วก็อย่าพวกเราเห็นคอมเมนต์อยากได้เลยอยากให้ทำอะไรก็ก็บอกมาเลยแล้วก็เดี๋ยวจะแก้ไขให้ พอพี่ไก่คอมเมนต์ก็รีบมาคุยกับตำรวจเลยจะได้รู้ว่าปัญหาเป็นไง ตอนนี้เรามาสีลมซอยสองเพราะว่าเมื่อวานเกิดเหตุไฟไหม้แต่ว่าโชคดีที่ไหม้กลางวันเนาะแต่ว่ามีคนว่าซอยนี้เป็นซอยที่มีแหล่งท่องเที่ยว แต่ถ้าเกิดไหม้กลางคืนเนี่ยน่าจะอันตรายกว่านี้ก็เรามาดูก่อนว่าสถานการณ์เป็นไงว่า สภาพเป็นไงเดี๋ยวลองไปดูฟังเขารายงานก่อน
โอเคครับ
พวกพวกเราโอเคนะครับ
โอเค
ก็ใจเย็นนะเวลาคอมเมนต์อะไรทุกคนหวังดีผมเชื่อว่าอย่าไปโมโหกระทาเราอยู่กันด้วยความรักฮะเราไม่ไม่ทะเลาะนะก็ขอพวกเราใจเย็นแล้วก็ช่วยกันครับเพราะว่าอยากจะให้ทุกคนมารวมพลังกันเป็นหนึ่งนะแล้วเราใครจะ อย่างมีคนเมื่อเช้าก็มีนักข่าวถามว่าอาจารย์โอเวอร์ พี อาร์ ไหมเปล่า มีคนคอมเมนต์ เราบอกว่าโอเคเราก็น้อมรับความเห็นนะแต่ว่าเราก็ พยายามจะปรับแต่ว่าเราก็พยายามให้เห็นว่าเราทำงานยังไงเพราะว่าประชาชนเป็นเจ้าของภาษีนะได้รู้จะจะได้เข้าใจการทำงานมากขึ้นนะครับแต่ว่าถ้ามีความเห็นอะไรก็ติชมมาได้นะครับเรายินดีฟังทุกความเห็นนะแล้วก็จะปรับปรุงตัวให้ดีขึ้นนะครับโอเคสีลมซอยสอง
เอาละครับคุณผู้ชมครับก็น้อมรับทุกความเห็นนะครับหากมีความเห็นต่างอย่างไรสามารถแจ้งกันเข้ามาและคอมเมนต์เข้ามาแนะนำเราได้นะครับทุกการทำงานทุกการกระทำ
อ๋อครับที่ท่าน
ต่างๆครับ
ผู้ราชการ ป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยก็เป็นสำนักใหญ่ของกทมนี่ผู้ราชการเขตบางรัก ก็เข้มแข็ง
ก็สถานที่บรรยากาศโดย
ครับโอเคครับที่ผู้กำกับบางรักครับเมื่อวานเป็นไงสถานการณ์
ครับก็เรียบร้อยดีครับก็ ควบคุมเพลิงได้ใช้เวลาใช้เวลาไม่นานครับ ครับก็
มันเป็นอะไรเป็นเป็นเหตุหรือไง
เพลิงไหม้ ครับเป็น
เพลิงไหม้นิดเดียวครับเดี๋ยวเนี้ยที่กังวลคือว่าถ้ามันเกิดเป็นเพลิงอ่ะ
ครับ ครับใช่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 ครับ
ทางเข้าทางออกเนี่ยใช่ไหมเออว่าตรงนี้มันเดี๋ยวเข้าไปดูหน่อยเพราะว่า คือเผอิญเมื่อวานมีคนบอกว่าทางเข้าซอยสีลมซอยสองนี่มันแคบแคบ
ครับ
ทางออกมันอาจจะออกได้หนึ่งทางอะไรเงี้ย ก็แต่เมื่อวานก็ดีที่หยุดได้
ซอยแคบแล้วก็เชื้อเพลิงมีแค่สายไฟฟ้า สนวนสายไฟฟ้าที่มันทำให้เกิดควันเพลิงมาก
อ๋อ
ก็ที่เรามาดูก็มาดูเรื่องทางเข้าทางออกนะครับคุณผู้ชมครับว่าเรื่องไฟไหม้นี่ก็
อ๋อคือไฟไหม้สายไฟ อันนี้ไปนี่อันนี้สองหนึ่ง
เป็นสิ่งที่ควรจะแก้กันอยู่แล้ว นะครับ ถ้าทางเข้าทางออกมาได้เกินไปก็ถ้าเกิดเหตุแล้วฉุกละหุกเราไม่อาจ
ใช้เวลาเดินทางหนึ่งนาทีก็ การจราจร
สามารถหนีได้ทันก็อาจจะเป็นปัญหาในอนาคตต่อไปได้
กี่นาทีละ
วันนี้ชัชชาติมาลงพื้นที่ดูสีลมซอยสองครับ
อ๋อ
เมื่อวานได้มีเหตุเพลิงไหม้ครับ
แล้ว ไม่เกินแปดนาทีครับ
เมื่อวานใช้เวลาเดินทางรถดับเพลิงสิบเอ็ดนาที บางรักไม่ไกลสักกี่กี่เมตร
ไม่ไกลประมาณ สองกิโล
สองกิโลกว่าแต่รถติดไง
สามกิโล รถติดมาก
คือตามหลักมันต้องแปดนาทีใช่ไหม
ไม่เกินแปดนาทีครับ
คือเป็นเป็นแปดนาทีทอง
ตามมาตรฐานเอส
ที่ต้องเลสคอนให้ได้ไม่ว่าจะเป็นเรื่องการกู้ชีพกู้ภัยนะ
เอ ครับ
แปดนาทีทอง
ครับ
เมื่อวานก็สิบเอ็ดนาที
ครับ ช่วงจราจรติดขัดมาก
เพราะจราจรติดขัดมากเมื่อวานก็เป็นผลเนี่ยจราจรติดขัดก็จะทำให้
การเดินทางช้า
การเดินทางช้าลงนะครับ
ถึงแม้ว่าจะเราเรามีศูนย์ประสานงานด้านการจราจรกับกับผ่านฟ้ากับตำรวจ
อ๋อ
ครับแต่ก็ รถติด
ครับโอเค
ครับ
ต้องกระจายสถานีให้มัน
ครับก็ตอนนี้ตามนโยบายของท่านแหละครับ
ครับ
ผมผมตั้งเป้าไม่เกินแปดนาทีตามมาตรฐาน
ครับ
เอส เอส บี เอครับ
อ๋อ คือตามหลักต้องแปดนาทีถึงที่เกิดเหตุ
ครับ ครับ
เดี๋ยวท่านก็พยายามปรับเฮ้ยท่านเป็นตำรวจมาก่อนไหมเนี่ย
อะไรครับ
โดนย้ายจากตำรวจไหมเนี่ย
ไม่ครับผมมาจากเทศกิจครับ
อ๋อ
ทำที่นี่ปีสองพันสี่สิบเก้า
โอ้แข็งเข้มแข็งดีนะ
ครับ
อ่าพวกเราเคยมาเที่ยวไหมสีลมซอยสอง
ครับครับเชิญ
นี่ก็เป็นแหล่งเที่ยวกลางคืน
ไม่เคยมาเที่ยวเลยนะครับคุณผู้ชมครับกับสีลมซอยสองครับ
แต่เนี่ย ได้เริ่มเห็นแค่สายไฟเนี่ย พวกนี้มันติดไฟได้เนาะ
ครับติดไฟได้หมดครับฉนวน
พวกฉนวนพวกนี้มันติดไฟได้ไง
เรียกว่าน่ากลัวเลยนะครับอาจารย์ครับ
เพราะเกิดเกิดเหตุบ่อยครั้งครับ
เอาติดที่นี่เหรอ
มันมันมันอาร์กระเดงอาร์อาร์แล้วช็อตช็อตแล้วก็จุดติดเลยครับ
อ๋อมันอาร์คก็ อันนี้เป็นจุดหนึ่งนะที่เป็นเป็นอาจจะเกิดเพลิงไหม้ได้สวัสดีครับ
ครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ผู้ประกอบการ
เอาท่านเจ้าของเป็นไงบ้าง
ไม่ใช่ครับผู้ดูแล
ผู้ดูแล อันนี้เป็นซอยสาธารณะหรือว่าซอยเอกชนเนี่ย
ซอยเอกชนครับ
เอกชนอ่ะไม่ใช่ซอยสาธารณะ
ไม่ใช่ครับ
อ๋อนี่คือเหมือนกับเป็นเข้าไปเลยไป ร้านร้านค้าเลยแต่มีชื่อซอยนะดีนะ
ใช่ครับ สีลมซอยสองครับส่วนมากซอยตันจะเป็นมีชื่อซอย
เป็นซอยตันครับ
อ๋อ
ที่ท่านเห็นแค่นี้เอง
แต่นี่คือไม่ใช่พื้นที่สาธารณะ
ไม่ใช่
ซอยซอย
เป็นจากนี้ไปคือเอกชนละ
ครับเอก
อ๋อ ข้างในก็เป็นที่แหล่งบันเทิง เฮ้ยเดี๋ยวขออนุญาตมีไลฟ์ไว้ด้วยหรือว่า
ขออนุญาตถ่ายทำได้ไหมครับ
เข้าไปถ่าย หรือว่าไม่ให้ถ่ายครับอยู่ข้างนอกก็ได้ไม่เป็นไร ได้ไหม อยู่ยังไงก็ดูสถานการณ์แล้วกัน
โอเคครับขออนุญาตถ่ายทำเป็นที่เรียบร้อยนะครับพอดีตรงนี้เป็นพื้นที่เอกชนจึงต้องขออนุญาตก่อนถ่ายทำเสมอ